ใครบอกว่าเป็นอินฟูมันง่าย ดูนี่ โห เยอะไม่พอจะกินยังไงหมดวะเนี่ยจะบ้าตาย และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านมามองดาวนะครับ ซึ่งเป็นร้านที่อยู่ใกล้ๆบ้านผมมากเลย เป็นร้านลับ เดี๋ยวเรามาชมมาชมมาชิมอาหารกันว่า รสชาติมันจะ ประมาณไหนนะฮะ จะอร่อยหรือไม่ อร่อยพอที่ผมจะบอกว่าทุกคนร้านนี้แหละเด็ดอ่ะถ้าอร่อยบอกอร่อย ไม่อร่อยบอกไม่อร่อยนะผมบอกไว้ก่อน อ่าโอ้โห คือเป็นแต่เมนูแต่ละอย่างคือทุกคนดูน่ากินมากเลยแบบขาหมูเยอรมันครับ ปลากระพงครับ อันนี้ปลากระพงปลาทับทิมวะ ปลากระพงนะฮะทุกคนนี่ดู อันนี้ชุดชุดแหนมนะครับ แล้วก็ อ่าแซลมอน นี่ กุ้ง อันนี้คือกุ้งแช่น้ำปลา อันนี้กุ้งดองซีอิ๊วอ่า อันนี้ก็คืออันนี้ผัดกุ้งซอสมะขามเปล่าวะ โอ้เยอะจนแบบ คือ แล้วมาสองคนจะบ้า ใครก็ได้ช่วยที ต่อต่อต่อ ขั้นตอนนี้นะครับ เราจะต้องทำการเก็บ insert ให้หมดครับ ก่อนที่เราจะกินครับ ต้องถ่ายรูปก่อนอัพโซเชียลก่อนนะ ขาหมูใหญ่มาก และบรรยากาศรอบๆนะครับทุกคนก็คืออยู่แบบที่สูงเลย คือมองเห็นวิวทะเลวิวเขาวิวภูเขาคือถ้าแบบฝนตกหน่อยๆเมื่อกี้มีหมอกด้วยทุกคน ผมถ่ายไปแล้วที่สำคัญเมื่อกี้ถ่ายทำแล้วไปแล้ว แต่ลืมกดกล้องครับ คุณจะว่าได้ลืมกดครับไม่ได้เลยเลย ตั้งมาเป็นแบบเกือบประมาณยี่สิบนาที โอ้โห หาไฟล์วิดีโอไม่เจอ ตอแต่ เหลือจะเชื่อ ที่สำคัญคือร้านนี้ผมต้องขอบอกเลยว่าถ้าวิวเนี่ยคือร้านนี้คือร้อยเต็มสิบไปเลยสุดๆครับ ส่วนรสชาติอาหารเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าจะถูกปากผมหรือเปล่า หรือว่าจะอร่อยใครไม่อร่อยใคร ชิ้นไหนจานไหนไม่อร่อยบอกไม่อร่อยจานไหนบอกอร่อยบอกอร่อยนะครับ แต่หน้าตาคือให้ให้สิบเต็มนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาทานกันเลยครับ ขอถ่ายก่อน สำหรับใครอยากดูรีวิวแบบรีวิวแบบคลิปสั้นๆนะครับ ให้ดูที่ช่องตามไปดูนะครับ ส่วนใครอยากดูแบบการทำงานหรือว่าเบื้องหลังนะครับให้มาดูที่ช่อง LifeStam LifeStyle นะครับก็คือ character ตามไปดูนั่นแหละครับ เดี๋ยวผมจะขอตัวไปทำงานแล้วก็ชิมอาหารก่อนนะครับทุกคน เป็นกำลังใจผมด้วยครับว่าผมจะรอดหรือร่วงครับวันงานนี้